สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT to Talk ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่ ครับ กับผม Great อภิชิตฮะ วันนี้นะครับอยากจะมาแชร์กฎ ห้า ข้อนะครับของการไปออกบูธนะครับ ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นคนไปออกบูธนะครับ ไปออกงานแสดงสินค้าหรือว่าบริการของเราในงานต่างๆนะครับ ก็จะมีกฎ ห้า ข้อที่คุณพลินนะครับ ได้เขียนมาแบ่งปันกันในหนังสือ แปดสิ่งที่คนเก่งมากๆมีร่วมกันนะครับ ข้อแรกเลยนะฮะ คือ think as customer นะครับ คือคิดเหมือนลูกค้านะครับ ก็คือเดินบูธงานแสดงเนี่ย ลูกค้าจะเดินแบบไหนนะครับ ลูกค้าจะเห็นอะไรนะครับ ในมือเนี่ยจะต้องถืออะไรบ้างนะครับ น่าเบื่อแค่ไหนนะครับ หิวหรือเปล่า ง่วงไหมนะครับ แล้วสิ่งใดจะทำให้ลูกค้าเนี่ยหยุดดูได้นะครับ ทำให้ยอมฟัง ทำให้สนใจ แล้วก็ขอรายละเอียดนะครับ กฎข้อแรกคือ think as customer นะครับ ข้อสองนะครับ คือ single key message นะครับ เอาชัดๆ เป้าเดียวนะครับ ยิงให้โดน จะพูดกับคนทำคอนโดก็ต้องมีคำว่าคอนโดนะครับ ทุกคนทุกที่ต้องเอ่ยเหมือนกันนะครับ ในโบรชัวร์เว็บไซต์ป้ายหัวโต๊ะนะครับ ต้องพูดเรื่องเดียวกันนะครับ และแสดงเรื่องเดียวกันด้วยนะครับ ถ้าจะพูดว่าทำให้ชีวิตคอนโดง่ายนะครับ ทุกอย่างก็ต้องง่ายนะครับ พูดก็ต้องง่าย วิธีแสดงสินค้าก็ต้องง่ายนะครับ คุณมารินเนี่ยซ้อมลูกน้องทุกคนเลยว่าให้แสดงท่าทางแบบไหนนะครับ ยืนแบบไหนพูดแบบไหน กดจอแบบไหนที่ดูแล้วง่ายนะครับ กฎข้อสามนะครับ Bridge the new thing to the familiarity นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคสำคัญในการสื่อสารเรื่องใหม่นะครับ ให้ลูกค้าเข้าใจ ต้องใช้สะพานเชื่อมระหว่างเรื่องเดิมกับเรื่องใหม่ให้ได้นะครับ นอกจากพวกกีคแล้วเนี่ยไม่มีใครสนใจเรื่องเทคโนโลยี เขาสนใจแต่ปัญหาของตัวเองนะครับ เช่น ถ้าเริ่มเล่าว่าบริการของเราทำให้การสั่งสินค้าในห้องง่ายขึ้นเนี่ย อันเนี้ยจะไม่เข้าใจนะครับ เราต้องสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสิ่งที่เขารู้อยู่แล้วนะครับ กับสิ่งที่เราอยากบอก ด้วยเหตุนี้นะครับ สโลแกนของ เนสเกต นะครับ ของคุณพลินเนี่ยก็คือการยกทุกห้างมาไว้ที่ห้องนะครับ ห้างเนี่ยคือสิ่งที่ ลูกค้าคุ้นนะครับว่าคืออะไรนะครับ ยกเนี่ยก็คือสะพานเชื่อมนะครับ มาไว้ที่ห้องเนี่ยก็คือสิ่งที่เราอยากให้รู้ว่าเครื่องของเราเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ ซึ่งก็คือเครื่อง Nasket นะครับ ด้านการสื่อสารเนี่ยต้องเป็นในทางนั้นด้วยนะครับ นอกจากนี้การนำเสนอก็ต้องทำให้เขาคุ้นนะครับ การออกบูธของคุณพลินเนี่ยก็เลยใช้กระป๋องโค้กนะครับที่ คนรู้จักกันดีนะครับ มาสแกนหน้าเครื่องเลยนะครับ ว่าสามารถ เอาบาร์โค้ดของโค้กเนี่ยมาสแกนกับเครื่องแล้วเครื่องมันก็จะ สั่งสินค้า นะครับ ซึ่งการสแกนเนี่ยก็คือสะพานเชื่อมจากสิ่งที่เขาคุ้นนะครับ คือการสแกนบาร์โค้ดนะไปสู่สิ่งที่เราอยากบอก ซึ่งก็คือเครื่องนี้สามารถช่วยให้สั่งสินค้านั้นได้นะครับ กฎถัดมานะครับ ข้อที่สี่คือ real experience demonstration นะครับ ตานั้นทรงพลังกว่าหูหลายสิบเท่านะครับ แต่มือนั้นทรงพลังยิ่งกว่าตาเสียอีกนะครับ จะบอกว่า เราจ่ายค่าไฟผ่านตู้เย็นได้แล้วนะ ต้องเอาบิลโชว์ให้ลูกค้าเห็นแล้วก็สแกนให้ดูจริงๆเลยนะครับ การเล่าอย่างเดียวเนี่ย คนอยู่ไกล จะไม่ได้ตั้งใจฟังนะครับ คนอยู่ข้างหลังเนี่ยก็ไม่ได้ยิน ดังนั้นเนี่ยต้องให้เขาได้ยินและเห็นด้วยตาให้ได้นะครับ กฎข้อถัดมานะครับ ข้อห้านะครับ คือ effective of operation นะครับ ของที่วางบนบูธเนี่ยต้องอยู่ตายตัวนะครับ ห้ามวางมั่วเด็ดขาด นามบัตรเนี่ยต้องมีที่ประจำนะครับ สินค้าตัวอย่างต้องวางกับที่เดิมตลอดนะครับ บางคนเนี่ยยืนบูธหงอยๆมาบ่อยนะครับ อาจคิดว่าผมเรื่องมากนะครับ แต่ผมเคยทำงานในเซเว่นสาขาศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ มีคนมาใช้บริการเป็นหมื่นคนต่อวัน พบว่าการวางหลอดผิดจากซ้ายไปขวาเนี่ยทำให้เงินหายไปหลักพันเลยฮะ และคิดเงินได้ช้าลงด้วยนะครับ บูธโหดๆที่คนเยอะๆก็เช่นกันนะครับ วางของซีซัวนะครับ หยิบมั่วของหาย ทำยังไงก็ดูไม่เป็นมืออาชีพนะครับ ลูกค้าเดินมาเห็นเรากำลังก้มๆเงยๆ ก็จะเดินผ่านไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของคุณพลินนะครับ เรื่องของการจัดวาง สิ่งที่อยู่ที่บูธนะครับ คนในบูธเนี่ยห้ามคุยกันเองนะครับ ถ้าจะพูดคุยปรึกษากันเนี่ยห้ามหันหน้าเข้าหากันนะครับ ห้ามหันหลังออกด้านหน้าบูธนะครับ ต้องยืนคุยกันข้างๆ แสดงท่าทางเปิดรับผู้มาเยือนนะครับ ห้ามนั่งกินขนม ห้ามนั่งเก้าอี้ลูกค้านะครับ ห้ามคุยโทรศัพท์ ห้ามแอบนั่งทำงานนะครับ เพราะว่า ลูกค้าเนี่ยจะเกรงใจไม่กล้าเข้ามาเยี่ยมบูธของเรานะครับ แล้วก็เจอหนูน้อยจำไมค์ให้ตัดบทนะครับ เจอคุณป้าแสนรู้ให้หูหนวก เราเนี่ยจะมาขายของไม่ได้มาลองภูมิกับใครนะครับ มองหาลูกค้าให้เจอแล้วเข้าไปนำเสนอแบบมืออาชีพนะครับ และนี่ก็คือ ห้า ข้อนะครับ ที่คุณพลินได้แชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับการไปออกบูธนะครับ ก็จะทำให้บูธเราเนี่ยคนแน่นตลอดทั้งวันนะครับ มีกฎ ห้า ข้อ ผมสรุปนะครับ ห้า ข้อมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง คือ think as customer นะครับ ให้คิดว่าเราเป็นลูกค้าไปเดินนะครับ เราจะมีประสบการณ์ยังไงบ้างนะครับ สอง คือ single key message นะครับ อยากจะนำเสนอ อยากจะถ่ายทอดเรื่องอะไรนะครับ ให้มันไปทางเดียวกัน ให้มันเป็น message เป็นข้อความเดียวกันนะครับ สาม คือ bridge the new thing to the familiarity นะครับ ทำให้สิ่งที่เราพยายามจะนำเสนอนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ มาเจอกับความคุ้นเคยนะครับของลูกค้าที่เขาเคยชินที่เขารู้อยู่แล้วนะครับ ข้อสี่นะครับ real experience demonstration นะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เราสาธิตนะครับ ให้เขาเห็นให้เขาจับให้ได้นะครับ แล้วก็ข้อห้าคือ effective of operation นะครับ เป็นเรื่องของการจัดวางสินค้าที่บูธนะครับ เรื่องของห้ามคุย ห้ามกินขนม ห้ามนั่งเก้าอี้แขก อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าการมองหาลูกค้าตัวจริงนะครับ ไม่ได้ไปลองภูมิกับคนที่เอ่อเป็นหนูน้อยจำไมค์นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ กับ GreatToTalk สวัสดีครับ